ตอนนี้มันมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้แม่กับน้องดิมมีของเล่นใหม่เป็นของเล่นที่น่าระทึกและตื่นเต้นมากเป็นของเล่นที่แม่ไม่อยากเล่นเลย <laughs> ใช่เป็นของเล่นที่แม่ไม่อยากเล่นเลยแต่ว่าน้องดิมอยากเล่นก็เลยต้องจำยอมที่จะเล่นนะโอเคทุกคนมาเล่นด้วยกันนะ นี่มันคือนี่ทุกคนน้องดิมมันคืออะไรคะ
ตด
ตด ใช่เด็กๆตอเต่าดอเด็ก ตด <laughs> มันเป็นของเล่นกลิ่นตดนะเอาไว้แกล้งเพื่อนๆเอาไว้แกล้ง คนที่เราอยากแกล้งใครก็ได้ นะคะแต่ว่าอย่าแกล้งแรงไปนะบางคนเขาเซนซิทีฟแรงอะนะสงสารเขาวิธีการเล่นคือดีเขาเรียกว่า bomb ใช่ป่ะ bomb bag ถุงถุงตดนั่นแหละถุง bomb เนี่ย bomb แบบนี้เลยดูดู ดูภาพดิไม่กล้าเล่นเลยอะ เขาบอกว่าวิธีการเล่นก็คือให้บีบให้บีบตรงนี้บีบแบบนี้ลองดูนะ เออเออ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงยังระวังมันระเบิด บีบแล้วมันบวมทุกคนแม่ตกใจโทษทีแม่เลยไม่ได้ให้ทุกคนดูเลยบีบแล้วมันก็บวมแล้วไงต่ออ่ะ มันจะระเบิดไหมอ่ะอุ้ยแต่ว่ามันเป่งมันเป่งมากเลยทุกคน
หนูด้วย
ดิมดิมเอาวางไว้อย่าอย่าถืออย่าถือแม่กลัวแม่กลัวมันระเบิด ทุกคนฟังเสียง มันมีเสียง อย่างนี้นะ บินดมดม แต่เบื้องต้นยังไม่ได้กลิ่นนะแต่ว่ามันแม่เสียวพี่นี่พี่จับเสียวเสียวมันระเบิดทุกคนเห็นปะเดี๋ยวให้เห็นชัดๆนี่นี่สองถุงนี้ โอ้ยไม่กล้าจับกลัวมันระเบิดอะทุกคน นี่สองถุงนี้อุ้ยเหมือนมันจะระเบิดแล้วนะมันแบบ น้องยิมน้องยิมเอาวางไว้รวมกันเอาวางไว้รวมกันน้องยิมอย่าเพิ่งจับแม่กลัว ทุกคนแม่กลัวแม่บอกไว้ว่าแม่ไม่กล้าเล่น ตอนนี้มันมัน โอเคน้องๆหลังจากที่เมื่อกี้วงแตกนะตอนนี้เรากลับมาแล้วเรายังจะกลับมาอยู่นะเออเราจะมาดูกันข้างในเนี่ยพอมันระเบิดแล้วมันก็จะแบบพอให้เราเห็นมันจะมีเหมือนน้ำแล้วก็เหมือนเป็นผงผงอะไรสักอย่างเปียกๆแต่บอกเลยว่ากลิ่นเหม็นมากเหม็นแบบเหม็นอึบไปทั้งบ้านเลย ระเบิดไปถุงเดียวนะเหม็นมากแล้วทีนี้เหลืออีกสองถุงที่ยังไม่ระเบิดแต่กำลังจะระเบิดแม่ก็เลยแม่ก็เลยเอาโยนโยนไปข้างนอกบ้านแล้วเพราะว่าไม่ไหวแต่แค่ถุงเดียวคือแบบโอ้ยทรมานรู้สึกว่าเล่นผิดที่นะจริงๆน่าจะแนะนำว่าให้เล่นนอกข้างนอกห้องข้างนอกอาคารนะทุกคนเพราะว่ากลิ่นหนึ่งเหม็นมากสองมันระเบิดแบบแรงมากจากที่ทุกคนน่าจะเห็นเมื่อกี้ใช่ปะน่ากลัวมากนะน้องดีมเป็นไงกลิ่นเมื่อกี้ประทับใจไหม
No.
<laughs> ชอบไหมกลิ่นเมื่อกี้ หรอมันเพราะว่าอะไรคะ
No. มันตด
มันตดแล้วมันไม่ไม่กดแล้วค่ะลูกไม่เอาแล้วพอแล้วไม่ได้อันตรายพอดีแล้วเมื่อกี้ป๊าป๊าไปดูป๊าป๊าบอกว่าค่อนข้างมีความอันตรายอยู่นะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าแม่ก็ยังสงสัยว่าข้างในคืออะไรเดี๋ยวเราลองมาตัดดูข้างในกันนะทุกคน แต่ว่าจะไม่กดแล้วนะจะลองตัดเข้าไปดูกันว่า เขา อะไรไว้ข้างใน อ๋อทุกคน จะมีเป็นถุงน้ำกับผงอะไรสักอย่างหนึ่งที่รู้สึก
ขอดูหน่อย
ผงดินไม่ต้องจับนะคะอย่ากดนะคะ
จริงด้วย
เป็นผง เหม็น
เหม็น
ผงตัวนี้แหละคือเหม็นแล้วก็น้ำตัวเนี้ยไอ้ที่เราเขาบอกว่าให้เรากดใช่ปะเนี่ยวิธีการเล่นก็คือบีบบีบเสร็จแล้วถุงจะพองพองเสร็จแล้วก็ระเบิดบึ้มออกมาแบบนี้นะคือถุงที่เราบีบมันเป็นน้ำที่บรรจุอยู่ข้างในแล้วก็มีผงแบบเปียกๆหน่อยตัวที่เหม็นๆคือผงเปียกๆนี่แหละเวลาน้ำที่เราบีบแตกผสมกับผงแล้วก็เลยเกิดความฟูขึ้นมาก็คือเกิดความบวมขึ้นมาแล้วก็ระเบิดออกแล้วก็กลิ่นก็กระจายนั่นเองนะการที่ระเบิดทำให้กลิ่นมันกระจายฟุ้งมากกว่าตอนที่มันอยู่แบบอยู่อย่างเงี้ยอยู่ธรรมดานะอ่าโอเคใครที่อยากจะเล่นหรือกำลังหาของเล่นแกล้งเพื่อนก็พิจารณาดูนะคะแต่แม่คิดว่าค่อนข้างเป็นของเล่นที่ที่เอ่อน่าเล่นด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรนะน่าเล่นด้วยความระมัดระวังสูงอยู่นะเพราะเมื่อกี้คือแบบตกใจมากแล้วเหม็นมากเหม็นจริงๆเหม็นแบบเหม็นนะทุกคนเอาโอเคสำหรับคลิปนี้แม่น้องดิมขอตัวไป เคลียร์กลิ่นก่อนนะฝากน้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ไม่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  พอแล้วไม่ไหวเหม็นพอลูกพอพอพอ
รถรถรถ
กลัวมากบาย